เมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 2568 สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี หรือ สบยช.กรมการแพทย์ ตรวจเยี่ยมสถานพยาบาล และสถานฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด โดยนายแพทย์สรายุทธ บุญชัยพานิชวัฒนา ผู้อำนวยการสถาบันบำบัดรักษา และฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ ดร.เภสัชกรหญิง ยุพดี สิริสินสุข รองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ นายแพทย์ทิติ ดวงสร้อยทอง รองผู้อำนวยการด้านพัฒนาระบบสุขภาพ คณะที่ปรึกษา สบยช.และผู้เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ศึกษาดูงาน Harm Reduction Center โดยมูลนิธิรักไทย อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ พื้นที่ดำเนินการบำบัดฟื้นฟูโดยชุมชนเป็นฐาน CBTx ชุมชน 40 ตารางวา ริมคลองเจริญราษฎร์ อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ และสถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด บ้านบุญยฤทธิ์ อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยการตรวจเยี่ยมทั้ง 3 จุด เพื่อศึกษาการดำเนินงาน และสร้างโอกาสการจัดตั้งเป็นสถานพยาบาลตามมาตรา 3 ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ช่วยให้ผู้ติดยาเสพติดเข้าถึงบริการตามสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม โดยยึดหลักผู้เสพเป็นผู้ป่วย